เรามีอะไรเราจะแบ่งกันคนละครึ่งครับ
ต้องคนละครึ่งใช่ไหม
ใช่ครับมีความสุขเราก็มีความสุขกันคนละครึ่งครับมีความทุกข์เราก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งครับ แต่ผมมันรู้สึกว่าหน้าเขาเหมือนเหมือนเหมือนปิกาจู หน้าเหมือนปิกาจูเลย ผมนี่รู้สึกว่าพี่ม่อนน่ารักมากเลยเพราะว่า
ดีๆนะ ดีๆนะ
เขาอะต้องนอนแบบนอนกอดตุ๊กตาทุกวัน แบบจริงๆแล้วอย่างการ์ตูนการ์ตูนที่ชอบอะที่เนี่ยก็มีนะแบบปิกาจูนะ
จริงจริงจริงเพิร์ธก็ชอบปิกาจูนะ
เอ้ยไม่ที่ไหนล่ะอืม
เพิร์ธแบบเห็นม่อนชอบก็ชอบตามเลยเนี่ยชอบปิกาจูมาก